สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กปั้น
ที่ไม่ใช่ปั้นและข้าวเหนียวแต่ผมคือข้าวสวย
ที่ไม่ใช่ข้าวเหนียวหรือข้าวปั้นแต่ผมคือข้าวสวย
โอ้ขนาดแค่เปิดคลิป
ช่องนี้ไม่ใช่ช่องผมแต่ว่าผมคือเด็กปั้น01เราจะมีเด็กปั้นที่เข้ามาใหม่
จริงเหรออุ้ยอยากเห็นหน้าแล้วเขาคือใคร
เขาคือเด็กปั้นสูง2เพราะว่าเขาคือ02เขาเลยให้01เปิดคลิป ไปเถอะไป
เห็นว่าสูงสอง
ปั้นสูง2
มาตอนนี้เขาอยู่ไหนละ
อย่าเยอะเขาอยู่ข้างหลังพี่
เอาเหรอเฮ้ยมาตอนไหนวะไม่รู้เลยไม่รู้เลย
เอ้ยเลย
นี่นะเด็กปั้น02ที่เข้ามา
เชิญครับ นี่คือธรรมเนียมเด็กปั้นผมก็จะมอบหน้ากากให้กับคุณ
ยังไงต่อ
นี่ครับ
โอ้ยหน้ากากไม่สวยเลยครับ
ไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยอันนี้ฉันวาดเนาะ
เอาไปเอาไปเอาไป
อย่างน้อยเฮ้ยอย่าท้านะ
ไม่หนูเป็นคนตัดไง
อย่างน้อยกูไม่โดนด่าวะ
อ้าว
เอเนจีเอเนจี
โอ้เดี๋ยว
เฮ้ยบอกไปเลยหน้ากากเนี่ยมันโหลไปอะไร
หน้ากากอันนี้มันโหลไปครับพี่ๆซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาชิงบัลลังก์วาดหน้ากากกับ001ครับ
เฮ้ย
อุ้ย
เขาจะท้าจริงคุณอะ
อุ้ยผมเหรอ
ใช่
เป็นผมเป็นผู้ชายเหรอ
หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
เอเนจีกระโดดลงไปกระโดดกระโดด
โอ้กระโดดเองเลยเนี่ยเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปแข่งวาดรูปในเรือครับผม
คือเหลือแค่2คนใช่ไหม
ไม่เอาหนูกลัวเด็กปั้น01
ผมไม่เคยทำอะไรเรือนะ
มาขึ้นเรือกัน
ยังไงก็ผู้ชายว่ะ มันไม่มีความเป็นผู้หญิงให้ใต้เห็นอะ
หนูเป็นผู้หญิงถ้าไม่เชื่อ ดูบัตรประชาชนดิ
อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะให้ไอ้001ไปนั่งกับไอ้002ก่อน
เฮ้ย002มานั่งกับ001สิ
แบบใดนี่
ก็ผมนั่งอยู่นี่อยู่แล้ว
อ๋อไม่ใช้ balance ซ้ายให้
โอ้ยตั้งทีไปแล้วนะ
มีร่มไหมคะ รู้สึกร้อน
เอาบอกสิจะมาทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาอุปกรณ์โอ้โหตัวเองก็แดดอยู่เนี่ย สำหรับอุปกรณ์นะคะเราจะมีหน้ากาก2อันแล้วก็กล่องวาดภาพของ01ค่ะ
โอ้ยแต่ไม่มีสีใช่ไหมวันนี้แค่แบบล่างก่อน
ไม่มีค่ะวันนี้ใช่วันนี้จะเป็นปากกาเมจิกสีดำ
โอ้แล้วเอาใส่ USB ไปทำไมคะนี่
เอาของผมครับของผมอย่าถามเยอะครับ เดี๋ยววางเรือคว่ำ บอกกฎกติกาอะไรไปครับ
ยังไงดี
บอกกติกาเนาะก็คือให้วาดหน้ากากนะคะวาดเป็นลายอะไรก็ได้ให้เวลาครึ่งชั่วโมง
โอ้ครึ่งชั่วโมง
โอ้
ไม่ทากันแดดมาด้วยนะ
คลิปเราตอนนั้น คลิปเราครึ่งชั่วโมงยังไม่เสร็จ
เราเน้นงานเร็วนะคะงานกระทัดรัดงานจูจิบิเพราะฉะนั้น
จูซีมีก็มา
แล้ว
จะให้เวลาแค่30 นาทีในการวาด
มา30 นาที
ให้เลือกเดี๋ยวให้เลือกก่อนเลย
โอเคมันเลือกละเอาเข้ามานั่งเหมือนเอานั่งวาดตรงนั้นเหรอ
ไม่เดี๋ยวพัดไปในร่มให้ไงจะได้ไม่ร้อน
อ๋อโอ้เลิศเนอะเป็นคน
เขามีความเป็นสุภาพ บุรุษ
มันช่องไข่แล้วใครมัน0201ว่าให้ผมรู้สึกผมโดนด่า
อันนี้ช่อง02ค่ะ
ผมรู้สึกผมโดนด่าเหมือนเป็น02
เราจะวาดเป็นหน้ากากจิ้งจอกนะคะทุกคน
เจ๊ไอ้จอก
งั้นผมจะวาดเป็นหมาป่าเดียวดาย
หมาป่าเดียวดายเอ้ยตรงนี้ล่มเอ้ยตรงนี้ได้
ขอบคุณสิ
ขอบคุณ
ดีมาก
เห็นไหมใช้กำลังข่มขู่คนที่มาใหม่ขนาดคนที่อยู่มานานเรื่องโดนแบบกระโดดถีบ
อะไรก๊อต
อะไรคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะเดี๋ยวช่องนี้ช่องอะไรนะ002ใช่ไหมตัดเองใช่ไหมเดี๋ยวมาขอฟุตพี่ได้นะอะไรที่มันเล่นแรงกับพี่ไว้เดี๋ยวพี่ส่งฟุตให้หมดเลย
เดี๋ยวเราจะรีรันให้ดูนะคะความรุนแรงที่001ทำกับพี่ก๊อต
มันจะมีช็อตนึงไอ้ตอนที่ผมกำลังจะเตะพี่แล้วพี่ทำให้ไปหลบหลบหลบแล้วตกเตียง
อันนั้นตอนนั้นไปเชียงใหม่มันเป็นเหตุการณ์ที่ฉันนอนเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วฉันก็โชว์นิ้วกลางให้มันแล้วมันก็มาโชว์นิ้วกลางให้ผมใช่ไหมมันก็วิ่งมากระโดดทับเว้ยพอกระโดดทับปุ๊บมันโง่เองมันตกเตียงแล้วขอบเตียงกับระยะตู้เสื้อผ้ามันแค่นี้ตูดมันตกพื้นหัวมันเงยขึ้นขาชี้ขึ้นฟ้าแล้วมันออกไม่ได้
เฮ้ยอย่างน้อยผมก็แกล้งพี่ไงแต่เขาส่งพี่อ่ะผมแค่ทำท่าแบบปุ๊บไปแล้วพี่ก็หลบเป็นวุฒิรีเงี้ยวเงี้ยดีก็ตกเตียงเองพี่จำไม่ได้เหรอ
โอเคเดี๋ยวฟุตนั้นจะไม่ส่งให้
เข้ามาไฮเอ็นเนี่ยพี่อู๋ให้ทำอะไรบ้างคะ
ก็ให้ถ่ายคลิป ผมพูดไปตรงไหนก็เหมือนคุณนะครับคุณเข้ามาคุณได้ทำอะไรอ่ะคุณบางวันแรกตัดคลิปไปถึง5 ทีอ่ะนอนสุดอ่ะนอนแบบนอนหลับ
ไม่ก็ครั้งแรกก็อย่างนั้นแหละ
ใช่ไหมพี่ก๊อตเนี่ยก็ชอบบัฟอ่ะตัวเองทำงานมากี่เดือน
ครึ่งปีครับ
ไหนไหมล่ะทำงานมาครึ่งปีมันได้ขนาดนี้ไงนี่มาเพิ่ง มา2 วัน
เอาจะไปไหน
ไปไหนอะไร
จะไปไหนแล้วยืนขึ้นทำไมมัน มันเขาจับเวลาครึ่งชั่วโมงแล้ว
เวลาเดี๋ยวไม่เสร็จ อ้าวให้พูดใหม่อ่ะ
ต้าเป็นคนน่ารัก เป็นคนดีเป็นคนเก่ง
แน่นอน
ทำอาหารเป็น รักสัตว์
พูด
คิดไม่ออกแล้ว
อ้าว02พูด
เป็นรุ่นพี่ อะไรวะ
เร็ว
เป็นรุ่นพี่ที่น่ารัก
เป็นรุ่นพี่ที่น่ารักที่สุดเลย
หล่อด้วยหล่อด้วย
หล่อด้วยหน้าตาดีมีจิตใจ
ใสสะอาด
ใสสะอาด
นั่นแหละ
พูดดีพูดดีพูดดี
หยุดได้ยัง
วาดรูปไปดิจับเวลาไม่ใช่เหรอ
ทำไมเรือมันขยับมัน โอ้หัวจะชนหัวจะ
ระวังหัวนะ
อะไร
จับไม่ทำไมหรอก
ไป
พอแล้วพอแล้ว
ไปยิไปยิ มันจะเผาผมลง
เอาจริงนะมันจะได้ซีนมากเลยถ้าเกิดตกไปจริงๆอะ
ก็อยากลองดูไหมล่ะ
ไม่เพิ่งอาบน้ำมาค่ะ
โอ้ย ไอ้นี่ก็จับไปทั่วอย่าพาเที่ยว
เที่ยวไหนสระน้ำมันก็มีแค่นี้
มันมีอยู่แค่นี้ไงไปเที่ยวไหนวะ
จะไปมือสิเฮ้ย
เล่นน้ำแทนแล้วทีนะ
เปลี่ยนคอนเทนต์ไหมไม่ต้องวาดรูปแล้วเป็นคอนเทนต์ที่แบบ002มาแกล้ง001เอ้ย
เฮ้ย
001มาแกล้ง 002เออพี่มีบนห้อง
มีใครได้ชุดมาเปลี่ยนไหม เฮ้ยผมให้ยืมเสื้อถ้าเป็นผมผมจะวางของไว้บนนี้
หายแล้ว
ถ้าเป็นผมผมจะวางของไว้ก่อนนะ
เอาละตากล้อง
ตากล้องถอดเสื้อหนาวไหมครับตากล้อง
ตากล้อง
ว่ายน้ำเป็นไหมอ่ะ
มีเสื้อมาเปลี่ยนไหมครับตากล้อง
ไม่มี
พร้อมเปลี่ยนใช่ไหม
เดี๋ยว
เฮ้ยมันต้องไปเที่ยวกันแล้ว
ไปเที่ยวไหน
ตาม
เดี๋ยวอีฟก่อนทำอะไร
ก็แน่นอนอย่างไรเล่นน้ำไง
ตั้งท่าก่อนเดี๋ยวไม่สวย นี่
3 2 1
เสื้อใครวะเนี่ย เฮ้ยน้ำเข้าเอาสิ กูเราแล้ว ไป อุ้ยหนาวอ่ะ
เฮ้ยบาสถูกตอบเลยครับผม
อุ้ย แป๊บนึงนะตากล้องลงมาทำไมอ่ะ
เพื่อภาพที่ดีครับ
อ๋อเพื่อภาพที่ดี อันนี้เป็นตากล้องที่ดีมากเลยนะอุ้ยแต่ว่าน้ำมันไม่ลึกเหมือนเดิมแล้วอ่ะไงสะใจยัง
ปอมแปมปอมแปม
ปอมแปม
ปอมแปมปอมแปม
กดลงไป
1 2 3
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
อันนี้ช่องใครกันแน่วันนี้
เอาคลิปแรกที่ผมมาผมก็ลงน้ำนะ
แต่มันก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกคนที่มาใหม่ป่ะ นี่แหละความดื้อของมัน มันจมน้ำได้เลยนี่
อุ้ย 02ยังมีชีวิต
พูดกับ
ช่องผมยังไม่เคยเซ็นเซอร์เยอะขนาดนี้ จองจริงจริงจังจงจังจังจริงจังจริงจง จองจองจริงจังจังจัง
002ลบ ไปก่อน โย้ย
จริงจริง
แจ็ค
ไม่นะ
เดี๋ยวแจ็คต้องตกน้ำดีกว่า
เอาเด็กบ้านมาทำอะไรครับเนี่ย
เออว่ะเรามาแข่งวาดรูปหน้ากากนะคะทุกคน
อ๋อไม่บอกไม่รู้แค่มาเล่นน้ำ
ทำยังไงลืมไปแล้วอ่ะคิดว่าคอนเทนต์แบบมาตั้งแคมป์ในน้ำ
แล้วใครพาลงน้ำเนี่ย
เร็วๆ
เมื่อกี้ผลักทำไมล่ะเฮ้ย
Energy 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 ว้า
กรรมใดใครก่อกรรมนั้นต้องตามสนอง
ยึดเมียมันเดฟักเกอร์ อะไรนะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นคือสนอง
กรรมใดใครก่อกรรมนั้นต้องตามสนอง
ขอนั่งตากแดดก่อนให้ตัวมันหายแห้งให้หายเปียก
ผมแห้งแล้วนะ
แล้วแต่มา
ในเมื่อแห้งแล้วเราก็เข้ามาสู่ช่วงแข่งขันวาดรูปกันต่อนะคะทุกคน
ผมบอกปัญหาให้ต่อไปที่จะเจอ
อะไร
ถ้ามันเปียกน้ำปากกามันจะไม่ติดใช่ไหมพี่ก๊อต
แต่ปากกาไม่เปียกน้ำ
ไม่แต่หน้ากากเปียกไงปกติตอนที่เราวาดตรงนั้นไง หน้ากากมันเปียกน้ำมันวาดไม่ติด
อ่ะเช็ด <laughs> ยังไงวะมือก็เปียก เช็ดไม่ได้ด้วย
นี่ไงโปรดิวเซอร์มานี่โปรดิวเซอร์ คุณอะมานี่
โปรดิวเซอร์มานี่หน่อยค่ะ
ขอยืมตัวคุณสักพักนึงครับคุณมานี่หนะครับ
เช็ดเหรอไม่เอา
ไม่ โอเค
ขอถามคำเดียว
เดี๋ยว
แป๊บนึงตกอ่ะไม่ว่าขอถามคำเดียวกล้องถ่ายติดไหม โอเคงั้นกูไม่ว่า
อันนั้นคุณตั้งใจตกใช่ไหมครับ
ไม่ ตกเอง
ไม่แต่จริงๆไม่ต้องเข้ามาแล้วก็ได้นะได้ซีนแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยมันเปียกอะ
แต่ว่ามันก็
ครับผม
อ่ะหน้ากากจิ้งจอกบอกค่ะเธอ
ใครงามเลิศ
ในปัตตภี
ในบึงแห่งนี้
ก็ต้องผมแล้วแหละ
แอบมองอยู่นะ
โอ้นี่เก๊กท่าสวยด้วยมึง ฉันสวยไหมล่ะเธอ
ทำหน้าแบบ หน้าแล้วบอกเกลียดน้ำลายเกลียดน้ำลายไม่ต้องเซ็นเซอร์เกลียดน้ำลายไม่ใช่เหรอแต่ถุ่มน้ำลายลงสัตว์นะแล้วคนอื่นเขาไม่เล่นเขาทำไง
น้ำลายยังเป็นฟองอยู่เลยไอ้
เมตตา
แป๊บนึงเห็นเหรอ
ไม่ออกตามไปก่อน
เห็นไหม ไม่เห็นมันก็เอ้ย
เขาเรียกว่าอุปทานหมู่
เขาจินตนาการตามภาพไงโปรดิวเซอร์เขาบอกมันไงต้องเชื่อฟังโปรดิวเซอร์
อะไรนะ
โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์ เฮ้ยโปรดิวเซอร์ครับถ้าผมผลัก02ลงได้แล้วนี่จะได้แบบได้ซีนสักซีนไหม
ก็ได้ engagement ก็ได้ซีนอยู่นะมันก็ดีอยู่พอได้ซีนได้ท่อนตลกท่อนสนุกแล้วยังไง engage ก็ได้อ่ะคนดูชอบ
engage ช่องนี้ใช่ไหม
อุ้ยแต่ถ้า engage ดีกว่านี้คืออยู่ดีแบบยังไม่ผลักกระโดดลงไปมันจะได้ engage กว่าไหม
ฮะ
ถ้าแบบอยู่ดีแบบผมพูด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 ไปผม แบบนี้มันจะได้ engage
แล้วถ้าแบบนี้
เล่นนี้เนี่ยป้า
แบบไหนนะแบบนี้ป่ะ
นี่ครึ่งชั่วโมงยังจบได้เลยไหมเนี่ยไม่ต้องวาดนะรูปน่ะ
ใช่ครับแบบนี้แหละครับได้ engage แต่นอกจาก engage แล้วได้โดนด่านะครับแบบนี้
แล้วประเด็นคือมันผลักตรงนี้น้ำลายผมตรงนี้ด้วย พี่ก๊อตอะไรหน้ากากผมใหม่
ในเมื่อหน้ากากของ001หายนะครับแสดงว่าผมชนะ
ไม่แป๊บนึงว่าได้แค่ไหน
นี่ไง
ก๊อตดำหายดิ
ไม่ดำ
มาต่อยกันเลยมาต่อยกันมา
ว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้นนะ
ในเมื่อการตัดสิน
อุ้ยไม่เป็นช้างมันชี้นะ
ดูดีๆนะคะว่ากางเกงจะมีการขาดเป้าหรือเปล่านะคะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีช้างชี้หน้าพี่ก๊อตอีกนะคะ
มาต่อยกันมา
เอาเขาไปแข่งวาดรูปแล้วเหรอ
ได้ไหมแต่ทีอย่างนี้ได้ไหมโปรดิวเซอร์ ได้สำหรับตากล้องอีกแล้ว
โอ้ย
สิงสังเซ็งสังสิงสังสิงสิง
กูต้องลองอีกแล้วเหรอเนี่ย
สังสิงสังสังสังสิง
ไม่น่าหาย
จากกล้องไม่เป็นคนยังไงเนี่ย
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมเป็นกรรมการในรอบนี้ให้เองแล้วเดี๋ยวผมให้นวมของพวกคุณ อันนี้นวมครับนวม อันนี้นวมครับคุณนวม โอเค อุ้ยกรรมการครับ คุณจะได้ตีหรือเปล่าไม่เป็นไรได้ตีแล้วเฮ้ยได้เลยผมพังแล้ว02มันเต็มอิ่มแล้ว02น้ำ อุ้ย ไม่ดีกว่าศึกตัดสินระหว่างเด็กบ้าน01และ02ในศึกของมวยทะเลกำลังจะเริ่มขึ้นใน 3 2 1 เริ่มเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยตีมันตีศอกตีเขา
02 02ไอ้น้ำยานั่นเลยตอนนี้ผมเห็นแต่ลีลาของ01นะครับเนี่ย02
อุ้ยตีก็ย่อแย่จังเลยอ่ะ
นี่ละครหลังข่าวช่อง3หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยกูไม่ใจแล้วเว้ยบ้า
ไม่เอาจริงเหรอ
ทีนี้ต้อง ม้วนหน้าตีลังกาหลังเตะคอมาแล้ว
02จับขาจับเลย
02
จับใครมา
อย่านะใครมาเลย02เอาเลย อุ้ยเขา01โอ้ยโอ้ย01 01แล้ว
จับ
ตีมันตีมันจกไข่มันเลยจกไข่มันจกไข่มันเลยจกไข่มันเลย ตีมันเอา
ลิ้นเลียแขนมันเอาลิ้นเลีย
02 02คนทำร้ายไข่มัน
ไปแล้ว
โอเคในศึกกันนี้เด็กบ้าน02ชนะ
มันกัดผม มันกัดผม แล้วมันเปิดตูดผมด้วย ไม่รู้นะ มันมีอะไรโดนผม มันมีอะไรโดนผม
ไม่ผมจะบอกว่าไม่ได้เลยของเขาอย่างเดียวเขาก็โดนผม
อุ้ยโดนอะไรวะโดนอะไร
ในเมื่อเราได้ผู้ชนะแล้วนะคะขอจบคลิปไปเพียง
รีบเหรอ
ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมครับ
จะได้วาดไหมเนี่ยรูปเนี่ย เอาโอเคไปทุกคนปล่อยให้มันแกล้งกันไปตรงนั้นแหละไปเราไปเตรียมตัววาดรูปข้างบนกันดีกว่านะฮะ ยังไม่เสร็จเลยเนี่ยดูผมมันดิ <laughs> โคตรยุ่งอ่ะ
อันนี้อาจจะเป็นรังนกที่ต่อไป
ใช่ โอเคตอนนี้นะคะเราก็อาบน้ำเสร็จที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพา002กับ001มาวาดรูปแข่งกัน
มันเล่นหัวผมนะ
แบบจริงๆจังๆสักทีนะฮะแหมถ้าเป็นมาเล่นหัวผมนะที่ตบหัวพี่ปุ้ยปุ้ยไม่บ่นเฮ้ย
ไงต่อ
เอาไปไม่เป็น
ผมประเด็นคือผมมอบหน้ากากให้มันอันนึงให้02อันนึงใช่ไหมมันไปขโมยของจากโต๊ะผมไปอันนึง
ก็หาไม่เจอ
แต่ก็ไม่ได้ใช้แล้วก็
แล้วผมเห็นอันเก่าของที่ไอ้02ใช้อ่ะมันไปวางมันทิ้งไว้หน้าโต๊ะคอมผมอ่ะแล้วไปเอาหยิบอันใหม่
เปลี่ยนอ๋อหลากหลายไงหลากหลายอารมณ์มา
ไม่ได้ขอได้ด้วยนะหยิบก็หยิบเลยนะ
เลิกบ่นมาวาดรูปต่อ นี่เขาดูมีลงมีเล็บ
อะไรอย่ามายุ่งกับของผม คุณวาดรูปเก่งคุณก็วาดไป
ดูหน่อยไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้วแต่ใครแล้วแต่มัน
อันนี้02เคยวาดรูปมาก่อนปะ
เคยวาดรูปค่ะแต่ว่า เป็นงานอดิเรกเฉยๆไม่ได้ศิลป์ไม่ได้ตัง
เด็กศิลป์หรอ
ไม่เชิงเด็กศิลป์แต่เรียนศิลป์
ไม่เหมือนกับผม ผมเรียนหมอมา
หมอผีดิ
หมอลำเดินนางเด้อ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 เอ้าเอ้าเอ้า
แต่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 
บางครั้งผมก็เรียนสายการบิน ไปวาดต่อไป
บางทีไม่ต้องพูดกันนะถ้าพูดแล้วมันจะก่อยขนาดนี้
ก็ไม่มีใครโยนให้อ่ะที่ถึงที่ปีแบบ
มันเอาเมื่อกี้มีเล็บไม่ใช่เหรอไหนเปิด
เล็บไหลเล็บ
เล็บเฟรนด์
ผมในฐานะคนที่เป็นรุ่นน้องมีเรื่องอยากจะให้
บอก
ขอ
ขอคำแนะนำรุ่นพี่เป็นรุ่นพี่ภาษาอะไรนะอยากให้เรานับถือ
ขอให้แบบเป็นการขอดีๆสิ
จุดทูบเลยไหม
พี่ครับ พี่ช่วยบอก
ไม่ตาย
วาดรูปอะไร
นั่นสิเราวาดรูปอะไรวะ ยังไงดีวะต้าเป็นคนที่วาดรูปแต่ไม่เคยรู้แบบในการวาดของตัวเองไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองวาดคือแนวไหนตั้งแต่ตอนครั้งแรกที่มาแล้วก็ถามว่าวาดแนวไหนไม่รู้สักทีแนวแบบจินตนาการใส่จินตนาการเข้าไปเองอะไรอย่างเงี้ย วาดแนวไหน
เหมือนคิดอะไรได้ก็ใส่ลงไป
ใช่ทำให้มันเกิดเป็นภาพภาพนึงขึ้นมา
ของหนูก็ประมาณพี่ต้านั่นแหละว่าชอบวาดแบบวาดไปเรื่อย
เริ่มเป็นรูปเป็นลายแล้วฮะอันนี้ เข้ามาจากลายนี้
นี่ของเราก็จะเป็น
จิ้งจอก
จิ้งจอกชายถูก
คือถ้าไม่มีก๊อตพี่เขาก็ตายแล้ว
พี่ก๊อตน่าจะตายหมู่แล้วคือลงน้ำแล้วช็อตสมองไม่ประมวลผลแล้ว
มาจูกันดีกว่ากระโดดลงตึกปะ
โอ้โห
กระโดดถ้าพี่ตาต้ากระโดดลงไปคนแรกก็โดดลงไปเลยไม่มีใครตามนะคะไม่สมควรทำตามนะคะน้องๆหนู
ก็คิดว่าพูดว่าถ้าพี่กระโดดไปอย่าหนูกระโดดตาม
ใครจะไม่ทำ แล้วสรุปมีคำแนะนำอะไรหรือยังไม่ได้ฟังคำแนะนำ
ก็บอกไป
แนะนำอะไรวะ
การปรับตัวเข้ามาอยู่ในนี้
โอ้การปรับตัวเข้ามาอยู่สตูดิโอแทบไม่มีเลยเป็นตัวของตัวเองแล้วจะสนุก จริงๆเห็นทุกคนไหมคือแบบดีดาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่บางครั้งก็นับถือคนที่เข้ามาก่อนบ้าง
หรอ
ที่ไม่ใช่ว่าวันแรกปั๊บมันจะเตะผมอะ
ก็เหมือนที่ต้าไปเตะพี่ปู จี้เอลพี่ปู
กำไรใครก่อกำไรใคร
โอเคไปทุกคนตอนเนี้ยน่าจะใช้เวลาเยอะในการวาดสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนที่วาดเสร็จแล้วกันเลยดีกว่าไหม
ทำแล้ว
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ทำการวาดหน้ากากเสร็จแล้วโอแสง
อ่ะหลบหลบ
หลบ
เฮ้ยเด็กปั้นพี่เสียงแมนว่ะ
พี่รู้ไหมมันแมนกว่าพี่ก๊อตอีก
อุ้ยแบบยกเรืออย่างเงี้ย
โอ้โหอย่างเงี้ย เพิ่งเคยได้ยินว่าคนเป็นแมนเหรอ
ใช่ค่ะหนูเสียงอย่างนี้แหละ
ไม่แล้วตอนนั้นมันแทนตัวเอง
ลองทำเสียงหวานๆสิ
สวัสดีค่ะ
เอาแบบลองทำเสียงแบบ มีอะไรช่วยไหมคะ
เสียงสองเสียงสอง
มีอะไรช่วยไหมคะไม่ต้องสองอ่ะมีอะไรช่วยไหมคะแบบสดใสดิ
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ไม่แบบ
ไม่ใช่
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
อย่างเงี้ย
สดใส
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
โอเคปกติแล้วเพิ่งรู้ว่ามันโอเค ปกติเขาเสียงแมน
พี่รู้ไหมมันแทนตัวเองว่าผมด้วยนะ
ใช่
ไม่แต่คุณดีนะมี character เป็นของตัวเองไม่มีผู้หญิงแบบนี้ไง
เฮ้ยผมอยากรู้ว่าพี่จะเดาหน้ากากออกรอบหนึ่งไหม
หน้ากากของต้าปกติแล้วต้าเนี่ยจะชอบลายที่แบบ คืออย่างนี้ผมอ่ะเคยไปบ้านต้าแล้วต้าโชว์ศิลปะคือมันเป็นวายมั่วๆซั่วๆแล้วมันต่อกันไปเยอะเรื่อยๆอันเนี้ย
ถูก
เนี่ยต้า เพราะว่ามันเป็นเห็นไหมศิลปะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับส่วนอันเนี้ยผมไม่เคยเห็นเด็กปั้นผมแต่ว่าโอ้โหแล้วมันมีบอกว่า002
ใช่
อุ้ยเสียงหัวเราะเป็นอย่างนี้เหรอ เพิ่งเคยได้ยิน เฮ้ยเยี่ยมว่ะเฮ้ยดี เฮ้ยดี เขาพูดเป็นยังไงบ้างครับคลิปแรกของเขาแบบ
พูด
ปกติเขาจะอาย
พูดได้
เหรอ
แต่
ตอนตื่นกล้อง
ใช่
ตอนแรก
บางทีก็ตื่นนะบางทีก็ตื่นแต่ว่าต้องแบบว่าเฮ้ยอย่างนี้เลยไปเลยเอาอีกเอาอีก energy มาอีก
ไม่แต่ว่าแต่ก็เป็นตัวของตัวเองคือเอาไปก่อนให้มันชินก่อนคือ energy มีหรือไม่มีอ่ะอย่างต้าเนี่ยไม่มีไม่ผิดอันนี้มีเยอะไปก็ไม่ผิดสุดท้ายแล้วประสบการณ์มันไปเรื่อยๆแล้วมันค่อยไปคัดกรองกันอีกทีนึงเหมือนนักบอลอ่ะแค่แบบบางคนแม่งไม่วิ่งเลยแต่บางคนก็วิ่งเยอะเกินแต่ไม่มีประโยชน์ ไม่เป็นไรโอเคแต่ถ้าเกิดให้คะแนนอีกนะอันนี้มีใครให้ยัง
ยัง
ยังค่ะ
ให้เลยคนแรก
แล้วอุตัดสินเป็นคนแรกเหรอคนเดียวเหรอ
ใช่
อาจจะไม่คนอื่นด้วยเดี๋ยวอาจจะหาพี่ JK พี่หนุ่มอะไรพวกนี้ด้วย
เอาแค่ JK กับหนูมากับอูนะใครได้2คะแนน2ใน3ชนะนะ
มันของผมอ่ะพี่เป็นคนสุดท้ายไงพี่เลยให้เสมอได้แต่ของ ของครั้งเนี้ยพี่ต้องเลือกหนึ่งในนี้เลยอ่ะ
โหถูกเลยเหรอถูก
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
เฮ้ยนี่ว่าชอบอ่ะคนดูผมจะบอกให้เด็กปั้นคนนี้ผมเก็บมาแบบงงๆด้วยแต่ว่าเฉลยอะไรไม่ได้
เก็บมา
มีเวลาจำกัดกี่นาที
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงในการสร้าง
ใช่
คุณ present ได้ไหมว่าคุณมาในธีมอะไร
เอาของ
คุณมาในธีมอะไร
สำหรับหน้ากากของ002นะคะคือเรามาใน ตีมหมาจิ้งจอกนี่เห็นไหมมีจมูก
ทำไมถึงต้องมาหมาจิ้งจอก
พอหนูปิ่นต้น
อ๋อ
ใช่
เขายอมรับตัวเองดี
โอเคอันนี้มันก็เป็นหน้ากากปกติแล้วคนทำหน้ากากมันก็จะทำแบบแนวจิ้งจอกผมคิดอย่างแรกก็จิ้งจอกโห ผม
ของผมแนวติสดีกว่ามันติด
อันนี้แนวอะไรอ่ะลายเส้นยังไงวะเนี่ยคืองี้อธิบายก่อนคือมาดูลายเส้นใกล้ๆผมอ่ะผมไม่เข้าใจว่าการตีเส้นอะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ยมันเรียกว่าอาร์ตหรือว่ามัน
มั่ว
มันมั่ว
มันคือจิ้งจอกอ่ะมันวาดได้หลายแบบคือจะวาดแค่ลูกตาก็ได้แล้วก็จะ
ไม่ใช่ผมหมายถึงลายเส้น
ต้องถามเจ้าของผลงานดีกว่า
ลายเส้นที่มันแบบจะบังจะว้องมาอย่างเงี้ย
มันเป็นคือจริงๆลายเส้นมันไม่ตรงตัวค่ะคือหนูเป็นคนวาด freehand มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้แบบวาดแบบไม่ได้ร่างไม่ได้มีแบบแผนอะไรก็ดูแค่แบบ ผ่านๆแล้วก็
เอาจริงมันวาดยากนะเพราะว่าพื้นผิวอ่ะมันโค้งเราจะวาดให้แบบเป็นเส้นตรงเส้นเดียวไม่ได้แล้วเราต้องค่อยๆล่างไป
มันแล้วแต่สไตล์คนชอบนะโทษนะ
ใช่ไหมนั้น
ยาก
ไม่ใช่ถ้าผมเป็นผู้ชายอ่ะผมจะชอบอันนี้เพราะมันเท่ไงแต่อันนี้มันจะออกแนวน่ารักไง
อ๋อ
แต่ผมว่าอะไรก็น่ารักเนาะเอามาก็แนวน่ารักทุกอย่างเลย
น้องปั้นแมวน้อย เด็กปั้น01ไอแมวน้อย
โอเคคนน้อย อ้าวผมรอบนี้ผมเรื่องนี้นะ
ได้
โอเคครับผมเลือกอันนี้ฮะ
หนึ่งคะแนนเลย
นำหนึ่งคะแนนไปลองถามอีกสองคนดู
แล้วต่อไปนะคะเราจะไปถามพี่หนูม่วงกันโอ้ยจะกระจี้ทำไมเรา
ปะจี
เอา
พี่หนูม่วงอยู่ไหนอ๋อโอ้ยเราจะจี้ทำไม
พูดต่อไป
ค่ะแล้วจะไปถามพี่หนูม่วงนะคะว่าใครจะได้สองเราจะได้2คะแนนก่อนหรือว่าเขาจะได้0คะแนน
อะไรวะเนี่ย
เราจะได้2คะแนนก่อนหรือว่าเขาจะได้0คะแนนมันก็มีค่าเท่ากันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
แล้วพูดทำไม
เฮ้ยนี่ขโมยชุดไปใส่ มีคนขโมยชุดหนูไปใส่
อันนี้ก็ไม่ใช่ชุดเธอไม่ใช่หรอคะ
ไม่ต้องมาพูดเลยอยู่ใน
ไม่
อันนั้นชุด มันจะหล่น
ไม่ทางนี้ให้ทำอะไร
หนูจะให้พี่หนูม่วงตัดสินว่าหน้ากากใครที่สวย
ผมต้องบอกว่าการวิธีการนี้อยู่หน้ากล้องของคุณคุณจะหันหลังให้กล้องไม่ได้นะครับ หันหน้ากล้องครับ
พี่ก้อนเขา
เขามีการสอน
หนูรู้แล้วหนูชอบอันไหนหนูอยาก
วิเคราะห์หน่อยลูกเดี๋ยวเขารู้ว่าเราโง่ พ่อเนี่ยพยายามนำแล้วนะวิเคราะห์หน่อย
เพราะคุณวิเคราะห์เยอะมากอะเหลือแค่คุณแล้วแหละ
ชอบแบบไหนเพราะอะไรอะ
ชอบอันนี้เพราะว่ามันดูมีความแบบดูเขาเรียกว่าดูมีพลัง
เฮ้ยอันนึงอ่ะ
อีกอันหนึ่งมันดูแบบซับซ้อนมันดูโลเลใจโลเลอ่ะ
มันเข้าไม่ถึงใช่ไหม
ใช่มันมีหลายอย่างในหน้ากากอันเดียวอ่ะเหมือนคนไม่น่าไว้ใจ
เล่าเลยเหรอ
อันนี้อะไร
มันใช้ไม่ได้ มันไม่เกี่ยว คือเงี้ยคนดูผมจะบอกให้ที่หนูเลือกอันนั้นอ่ะเพราะว่าหนูอ่ะเป็นคนที่ชอบสีดำอะไรที่มันสีเข้มๆอะไรที่มัน clean อะไรที่มันดูแบบผู้ชายผู้ชายหนูเป็นคนชอบแบบนั้น ลองไปถามพี่เมย์สิ พี่เมย์โอเค คุณแพ้
ขนาดพี่อู๋ยังไม่กินพี่ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
อะไรอ๋ออันนี้คือ
02วาด
ของอ๋ออันนี้
ผมวาดใช่
ไอ้คนหลายใจ
แต่เนื้อซีอื่นใดผมอยากจะบอกว่าเด็กบ้าน02เก่งนะเนอะ
ใช่ใช่เก่ง
โห สุดยอดอ่ะคือ energy เขามา เฮ้ยดีดี คือทั้งหมดเนี่ยอย่างพี่ก๊อตเนี่ยก็อยู่เป็นทีมงานคนแรกอยู่จนมาถึงทุกวันนี้จนรู้จักกันตาต้านี่เห็นตั้งแต่ตัวเท่นี้ตัวได้น้อยหนูมาฝึกงานอยู่กระลอกกระเลงก็รู้จักกันมาแบบวู้3-4 เดือนกว่าจะตัดสินใจคนนี้เห็นผ่านกล้องไม่พอวันเดียว
พุ่งเลย
คือบังเอิญลองดูใส่หน้ากากถ้าเกิดทำไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยก็ไปแบบไร้ตัวตนแต่ว่า เฮ้ยจากการประเมินครั้งแรกผมบอกเลยว่าเข้าท่ามาก
เด็ดเลย
สุดยอดมาก สุดยอดมากเพื่อนชายของพี่ สายลุยด้วยนอนในป่าได้ไหม นอนในป่าได้
หนูนอนได้ทุกที่
เคยต่อยผู้ชายไหม
เคย
จริงเหรอ
มันต่อยไอ้ต้าเมื่อกี้ไปต่อยกลางน้ำ
เคยต่อยจริงๆเหรอแบบต่อยเพื่อนที่โรงเรียนเหรอ
หนูเคยต่อยตอนอนุบาล3เพื่อนเลือดกำเดาไหลแล้วทีนี้มันก็มาไถเงินหนู
เขาต่อยอีกรอบนึง
จนแบบปัจจุบันนี้หนูม่วงยอมสละทรงผมหัวน้ำพุแล้วเขาก็ไปทำทรงคิมิโนโตะของเขาด้วย
ไม่ใช่ปกติกูนี้หนูไม่ได้ถ่ายคลิปไง
ก็หนูบอกพี่หลังกล้องว่าหนูอยากเป็นองค์หญิง
อะไรหนูไปบอกตอนไหนคิดตัวคิดหัว
หนู องค์หญิงแล้วหนูบอกว่าอย่าบอกใครนะหนูพูดอย่างนี้
พี่อูอย่ามามั่วซั่ว
องค์หญิงของใครอ่ะ
องค์หญิงของใครหนูบอกอยู่ตอนนั้นอ่ะ
ไม่ใช่พี่อูหนูไม่ได้
ไม่หนูไม่ได้บอกองค์หญิงของใครแต่หนูแค่อยากเป็นองค์หญิง
อ๋อ
เนี่ย
หรือว่าจะเป็นองค์หญิงของ
เขารู้
เหรอ
ของใครไอพูดไปอ่ะ
ตามติดทุกเหตุการณ์ ตามติดทุกเหตุการณ์เจปั้นบอสหญิงก็หนู
เขาเป็นเจต้าแล้ว
เฮ้ยเจต้านะคะทุกคน
ตื่นกล้องไหม ประหม่ากล้องไหมประหม่าเต็ม10ให้เท่าไหร่ตอนเนี้ย
หนูให้
รู้
7
น้อยอยู่นะ
โอ้เยอะดิประมาณเต็ม10ให้7
แต่หน้ากล้องเขาไม่ใช่แบบนั้นเลยอ่ะ
ไม่แต่ว่า entertain แต่อารมณ์มันก็ยังมีแบบตื่นเต้นอยู่เป็นปกติของคนแต่เยี่ยมมาก เชิญครับขอบคุณ
ไว้แพ้
แล้ววันนี้
มากครับ
ไว้แพ้เนี่ย
เราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะครับ
จบคลิปให้ดูหน่อยดิอยากเห็นแบบจินตนาการของคุณว่าคุณจบคลิปยังไงเอานี้ก่อนสุดท้ายผมอยากรู้ว่าเด็กปั้น02ของผมจะจบคลิปยังไงแบบยังไม่เคยสอนเอาแบบจินตนาการเลย เชิญ
คิดหนักแล้วอ่ะ
ลองคิดดู
และสำหรับวันนี้
เราปิด